แล้วก็เห็ดเข็มทอง แกงร่วมกันแต่ใส่ผักหวานพี่น้อง ผักหวาน ของมาจากตลาดพี่น้องจ้า แล้วก็เห็ดเข็มทอง แกงร่วมกันแต่ใส่ผักหวานพี่น้อง ผักหวาน ของมาจากตลาดพี่น้องจ้า แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บจ้า มามาเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวสวยก็ได้พี่น้องข้าวเหนียวก็ดีให้พี่น้อง ก็หอมหอม ปลาแดกกับผงนัวใส่ไปเลยพี่น้องจ้าแกงผักหวาน ใส่เห็ดเอาเห็ดลงไปก่อนค่ะ เอาเห็ดเราลงไปก่อนลงแล้วก็เห็ดเข็มทอง แกงร่วมกันแต่ใส่ผักหวานพี่น้อง ผักหวาน ของมาจากตลาดพี่น้องจ้า ถ่ายพี่น้องจ้า พระเอกพระเอก พี่น้อง มึงแน่มึงแน่มึงแน่ โอ้ย ปลาแดกกับผงนัวใส่ไปเลยพี่น้องจ้าแกงผักหวาน ใส่เห็ดเอาเห็ดลงไปก่อนค่ะ เอาเห็ดเราลงไปก่อนลงให้พี่น้อง ก็หอมหอม ปลาแดกกับผงนัวใส่ไปเลยพี่น้องจ้าแกงผักหวาน ใส่เห็ดเอาเห็ดลงไปก่อนค่ะ เอาเห็ดเราลงไปก่อนลงใส่ไปเลยพี่น้องจ้าแซ่บอยู่หมองนี้ละพี่น้องหมองมันหายากเนาะค่ะเนาะ แนวหายากไข่มดแดงพี่น้อง โอ้ มีหยังหลายค่ะ น้ำปลาแดก ผงนัว มีน้ำหอมเลยพี่น้องหอมคักหอมแน่พี่น้องเอ้ยหอมเป็นตะแสบเป็นตะนัวแถวเบิ่งก่อน
เกมชิมปะ
ใส่เห็ดค่ะใส่เห็ดใส่ผักหวานเห็ด แกงผักหวาน ใส่เห็ด มื้อนี้ใจ สิแกงเห็ดพี่น้องแกงเห็ด เห็ดขอนกับเห็ดฟาง เห็ดสุกแล้วค่ะ เห็ดสุกแล้วแล้วก็ผักหวานใส่เด้อค่ะเด้อ เอาผักหวานใส่จ้า หวานใส่เห็ด ใส่ไข่มดแดงจังสี่เด้อพี่น้องแซ่บๆน้ำกันจ้า โอ้มึงแน่มึงแน่พี่น้องจ้า สดพี่น้องเอ้ย สดสด ร้อยค่ะพร้อมเสิร์ฟด้วยค่ะเด้อขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจจ้า ที่มารับชมด้วยค่ะเด้อ แกงผัก
ไม่รู้เขียนเจ้า
จ้า ปลาแดกกับผงนัวใส่ไปเลยพี่น้องจ้าแกงผักหวาน ใส่เห็ดเอาเห็ดลงไปก่อนค่ะ เอาเห็ดเราลงไปก่อนลงเห็ดสุกแล้วค่ะ เห็ดสุกแล้วแล้วก็ผักหวานใส่เด้อค่ะเด้อ เอาผักหวานใส่จ้า หวานใส่เห็ด ใส่ไข่มดแดงจังสี่เด้อพี่น้องแซ่บๆน้ำกันจ้า เร็วเลยจ้าเร็วเลยจ้า เสร็จเรียบร้อย จักหน่อยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวผักหวานใส่ เดี๋ยวพี่น้อง ต้องใส่น้ำหลายเด้อพี่น้องจ้า แกงพอ เร็วเลยจ้าเร็วเลยจ้า เสร็จเรียบร้อย
เขียนเจ้า
จ้า แล้วก็เห็ดเข็มทอง แกงร่วมกันเลยใส่ผักหวานพี่น้อง ผักหวาน ของมาจากตลาดพี่น้องจ้า หอมเลยพี่น้องหอมคักหอมแน่พี่น้องเอ้ยหอมเป็นตะแสบเป็นตะนัวแถวเบิ่งก่อน หอมเลยพี่น้องหอมคักหอมแน่พี่น้องเอ้ยหอมเป็นตะแสบเป็นตะนัวแถวเบิ่งก่อน เห็ดสุกแล้วค่ะ เห็ดสุกแล้วแล้วก็ผักหวานใส่เด้อค่ะเด้อ เอาผักหวานใส่จ้า มื้อนี้ใจ สิแกงเห็ดพี่น้องแกงเห็ด เห็ดขอนกับเห็ดฟางเจาะ มันก็ข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะ กินกับข้าวเหนียวค่ะ กินกับข้าวสวยก็ได้ข้าวเหนียวก็ดี ให้พี่น้อง ก็หอมหอม หวานใส่ไข่มดแดง น้ำยานางเพิ่นก็เดือดแล้วค่ะ เพิ่นเดือดแล้วค่ะปรุงเรียบร้อยเด้อค่ะเด้อปรุงใส่น้ำปลาแดกผงนัวร้อยค่ะพร้อมเสิร์ฟเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจจ้า ที่มารับชมเด้อค่ะเด้อ แกงผักปลาแดกกับผงนัวใส่ไปเลยพี่น้องจ้าแกงผักหวาน ใส่เห็ดเอาเห็ดลงไปก่อนค่ะ เอาเห็ดเราลงไปก่อนลงเห็ดสุกแล้วค่ะ เห็ดสุกแล้วแล้วก็ผักหวานใส่เด้อค่ะเด้อ เอาผักหวานใส่จ้า บ่มีหยังหลายค่ะ น้ำปลาแดก ผงนัว มีน้ำ แล้วเลยจ้าแล้วเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยเด้อ แล้วก็ เอาผักหวานลงค่ะ
เจ้า
จ้า เล็กน้อยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวผักหวานใส่ เดี๋ยวพี่น้อง ต้องใส่น้ำหลายเด้อพี่น้องจ้า แกงพอใส่ไปเลยพี่น้องจ้าแซ่บอยู่หมองนี้ละพี่น้องหมองมันหายากเนาะค่ะเนาะ แนวหายากไข่มดแดงพี่น้อง โอ้ เบิ่งน้ำปลาแดกพี่น้องนัวบ่ น้ำปลาแดกพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยค่ะรอให้ แกงผักหวาน ใส่เห็ด แซ่บๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งน้ำปลาแดกพี่น้องนัวบ่ น้ำปลาแดกพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยค่ะรอให้
เกมลูกชิ้นปะ
ใส่เห็ดค่ะใส่เห็ดใส่ผักหวานเห็ด เล็กน้อยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวผักหวานใส่ เดี๋ยวพี่น้อง ต้องใส่น้ำหลายเด้อพี่น้องจ้า แกงพอ แซ่บๆพี่น้องเอ้ย แซ่บๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้ สิแกงเห็ดพี่น้องแกงเห็ด เห็ดขอนกับเห็ดฟาง จะสุกแล้วพี่น้อง สีสันพี่น้องจ๋า เป็นจังไดคะ จะสุกแล้วพี่น้อง สีสันพี่น้องจ๋า เป็นจังไดคะ เดี๋ยวค่อยผักหวานใส่ร้อยค่ะพร้อมเสิร์ฟด้วยค่ะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจจ้า ที่มารับชมด้วยค่ะเด้อ แกงผักบ่ได้ไปหาตลาด ไปจ่ายตลาดมากพี่น้อง แกงเห็ด ใส่ผักหวาน แล้วก็มี เหี่ยวเว้ย ผักหวานผักหวานพี่น้อง มีผักหวาน โสมจักหน่อย แกงผักหวาน ใส่เห็ด น้ำยะนางตำ หอมพริกเนาะค่ะเนาะตะไคร้หน่อย น้ำยะนางพี่น้องจะแกงเห็ดแกงเห็ดผักแล้วก็เห็ดเข็มทอง แกงร่วมกันเลยใส่ผักหวานพี่น้อง ผักหวาน ของมาจากตลาดพี่น้องจ้า เดี๋ยวค่อยผักหวานใส่ น้ำยะนางตำ หอมพริกเนาะค่ะเนาะตะไคร้หน่อย น้ำยะนางพี่น้องจะแกงเห็ดแกงเห็ดผัก
เกมชิมปะ